พัฒนาการค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ถ้าหากพูดถึงโจรสลัดในเรื่อง One Piece สิ่งที่น่าสนใจที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั้นก็คือเรื่องของค่าหัวในใบประกาศจับ ซึ่งยิ่งจำนวนค่าหัวสูงก็ยิ่งบ่งบอกว่าโจรสลัดคนนั้นเนี่ยมีฝีมือที่เก่งกาจหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อรัฐบาลโลก แล้วเรามาดูกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด สิบ คนแล้ว และค่าหัวของแต่ละคนนั้นเพิ่มขึ้นมาตลอด เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีค่าหัวเท่าไหร่กันแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ คนที่หนึ่งนะครับมังกี้ดีลูฟี่ ค่าหัวครั้งแรกของลูฟี่เนี่ยหลังจากที่ลูฟี่เอาชนะกลุ่มพวกโจรสลัดในเรสบลูนะครับลูฟี่ก็ถูกตั้งค่าหัว สามสิบ ล้านเบลี และหลังจากนั้นค่าหัวก็ได้เพิ่มขึ้นในภาคอาราบัสตาตอนที่ลูฟี่เอาชนะคอกไคโดซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดในตอนนั้นลูฟี่ก็กลายเป็นหนึ่งในโจรสลัดยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดอีกด้วยนะครับค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยล้านเบลีจากนั้นก็ได้เดินทางมาถึงภาค เอ็น เอส Lobby ที่สามารถเอาชนะพวก ซี พี ไนน์ และท้าทายรัฐบาลโลกจึงถูกตั้งค่าหัวไปสามร้อยล้านเบลีในตอนนั้น แต่ยังไม่พอแค่นั้นนะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ไปเอาชนะเก็กโคโมเรียซึ่งเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดได้เป็นคนที่สองแถมยังไปบุกคุกอิมแพดาวซึ่งเป็นคุกที่หนาแน่นที่สุดนะครับและยังไปช่วยเหลือเอสเลยทำให้วีรกรรมของลูฟี่เนี่ยถูกพูดถึงไปอย่างหนักรัฐบาลไม่รอช้านะครับรีบตั้งค่าหัวให้เป็นสี่ร้อยล้านเบลีทันทีและหลังจากนั้นกลุ่มหมวกฟางก็แยกย้ายกันไปถึงสองปีกลับมาในภาคเดรสโรซาที่สามารถเอาชนะโดฟามิงโกผู้เป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดได้เป็นคนที่สามค่าหัวของลูฟี่ก็เพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยล้านเบลีนะครับต่อมากลุ่มหมวกฟางก็เพิ่มความท้าทายใหม่ๆกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเดิมทีนี้ไม่ใช่เหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วนะครับแต่เป็นถึงสี่จักรพรรดิและลูฟี่ก็สามารถเอาชนะคาตาคุริได้ค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเบลีและจากนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับค่าหัวของลูฟี่ก็เพิ่มเป็น สามพัน ล้านเบลีเป็นค่าหัวหลังจากภาควาโนะคุนิที่ลูฟี่สามารถเอาชนะไคโดหนึ่งในสี่จักรพรรดิได้ ต่อมาคนที่สองนะครับโลโลโนอาโซโล ค่าหัวครั้งแรกของโซโลเนี่ยหลังจากภาคอาราบัสตานะครับซึ่งได้ถูกตั้งค่าหัวไว้ หกสิบ ล้านเบลี ต่อมาก็มาในภาค เอ็น อี เอส Lobby และกลายเป็นหนึ่งในโจรสลัดในยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดค่าหัวของโซโลก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเบลีนะครับ และก็เข้ามาในภาคเดรสโรซาในฐานะผู้ที่เอาชนะพิก้าหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มดองกิโฮเต้แฟมิลี่ค่าหัวของโซโลก็เพิ่มเป็นสามร้อยยี่สิบ ล้านเบลีนะครับ และณปัจจุบันค่าหัวของโซโลก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านเบลีซึ่งเป็นค่าหัวหลังจากภาควาโนะคุนินะครับสามารถเอาชนะคิงผู้เป็นมือขวาของไคโดได้ ต่อมานะครับค่าหัวของนามิ ค่าหัวครั้งแรกของนามินะครับหลังมีส่วนร่วมในภาค เอ็น เอส Lobby ที่สามารถเอาชนะเคลิเฟอร์สมาชิกจาก ซี พี ไนน์ ได้นามิก็ได้ถูกตั้งค่าหัวเป็น สิบหก ล้านเบลีและหลังภาคเดสโรซานามิก็ถูกตั้งค่าหัวเป็น หกสิบหก ล้านเบลี จนถึงปัจจุบันนะครับค่าหัวของนามิคือ สามร้อยหกสิบหก ล้านเบลีเป็นค่าหัวหลังจากภาควาโนะคุนิโดยที่เธอสามารถเอาชนะอุนติหนึ่งในสมาชิกร่องนภาแห่งร้อยอสูรได้นะครับ และคนต่อมานะครับอุซป อุซปถูกตั้งค่าหัวครั้งแรกที่ เอ็น เอส Lobby นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอุซปปลอมตัวเป็นโซเยคิงและถูกตั้งค่าหัวครั้งแรกเป็น สามสิบ ล้านเบลี และต่อมาในภาคเดสโรซาอุซบก็เอาชนะชูก้านะครับหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มดองกิโฮเต้แฟมิลี่และแถมตอนนั้นเนี่ยอุซบก็ได้รับฉายาว่า God ด้วย ค่าหัวของเขาเพิ่มเป็นหลายเท่าเลยนะครับจาก สามสิบ ล้านเบลีเป็น สองร้อย ล้านเบลีและจนถึงปัจจุบันค่าหัวของอุซบคือ ห้าร้อย ล้านเบลีเพราะว่าอุซบเนี่ยมีบทบาทสนับสนุนลูฟี่ในการเอาชนะกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร และต่อมาครับซันจิ เริ่มแรกเลยซันจินั้นถูกตั้งค่าหัวไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านเบลีนะครับหลังภาค Enies Lobby ซันจิสามารถเอาชนะจาบราหนึ่งในสมาชิก ซี พี ไนน์ ได้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยภาพในใบติดประกาศจับกลายเป็นภาพล้อเลียนที่วาดขึ้นมานะครับไม่เหมือนซันจิเลยสักนิดและใบประกาศนั้นก็ขึ้นว่าจับเป็นเท่านั้นและต่อมาในภาคเดสโรซาค่าหัวของซันจิเนี่ยก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านเบลีโดยภาพในใบประกาศจับเนี่ยตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นภาพของซันจิแล้วนะครับ และหลังจากนั้นก็มาในภาคโฮเค้กซึ่งเป็นภาคที่เปิดเผยว่าซันจิเนี่ยเป็นคนในตระกูลวินสโมกค่าหัวของซันจิเนี่ยก็เลยสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับและในใบประกาศจับก็เปลี่ยนจากจับเป็นเท่านั้นกลายเป็นจับเป็นหรือจับตายก็ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่าหัวก็เพิ่มเป็น สามร้อยสามสิบ ล้านเบลีแต่ณปัจจุบันนี้ค่าหัวของซันจิคือ หนึ่งพันสามสิบสอง ล้านเบลี ซึ่งเป็นค่าหัวหลังจากภาควาโนะคุนินะครับซันจิสามารถเอาชนะควีนเป็นกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรได้ และต่อมานะครับค่าหัวของโทนี่โทนี่ชอปเปอร์เริ่มแรกเลยเนี่ยค่าหัวของชอปเปอร์ถูกตั้งขึ้นแค่ ห้าสิบ ล้านเบลีเท่านั้นเองนะครับถูกตั้งค่าหัวหลังจากภาค Enies Lobby แต่ชอปเปอร์เนี่ยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลยมีค่าหัวไม่สูงเท่าไหร่นักต่อมาในภาคของเดสโรซาค่าหัวของชอปเปอร์ก็กลายเป็น หนึ่งร้อย เบลี และณปัจจุบันค่าหัวของชอปเปอร์คือ หนึ่งพัน เบลีนะครับเป็นค่าหัวหลังจากภาควาโนะคุนิ ต่อมานะครับนิโคโรบินคนนี้เนี่ยมีค่าหัวสูงตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับค่าหัวเริ่มแรกของเธอก็คือ เจ็ดสิบเก้า ล้านเบลีเนื่องจากว่าเธอเนี่ยสามารถอ่านโพนิกริฟได้นะครับเลยถูกเพ่งเล็งจากรัฐบาล และหลังจากภาค Enies Lobby โรบินก็มีค่าหัวเพิ่มเป็น แปดสิบ ล้านเบลีต่อมาในภาคเดสโรซาโรบินก็มีส่วนในการโค่นล้มกลุ่มดองกิโฮเต้แฟมิลี่ค่าหัวก็เลยเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเบลี และหลังจากภาควาโนะคุนินะครับโรบินสามารถเอาชนะแบล็กมาเรียหนึ่งในสมาชิกโจรสลัดล่องนภาแห่งร้อยอสูรลงได้ค่าหัวณปัจจุบันก็เลยเพิ่มเป็น เก้าร้อยสามสิบ ล้านนะครับ และคนต่อมานะครับแฟรงกี้ ค่าหัวของแฟรงกี้เนี่ยถูกตั้งขึ้นหลังจากภาค Enies Lobby สามารถเอาชนะฟุคุโร่หนึ่งในสมาชิก ซี พี ไนน์ ได้และค่าหัวในตอนนั้นก็คือ สี่สิบสี่ ล้านเบลี และหลังจากภาคเดสโรซาก็มีส่วนร่วมในการโค่นล้มกลุ่มดองกิโฮเต้แฟมิลี่ค่าหัวเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบสี่ ล้านเบลีนะครับและณปัจจุบันค่าหัวของแฟรงกี้ก็อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเบลีแฟรงกี้สามารถเอาชนะซาซากิหนึ่งในสมาชิกโจรสลัดร่องนภาแห่งร้อยอสูรลงได้ และคนต่อมานะครับบรูค ค่าหัวครั้งแรกของบรูคเนี่ยมีเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ และค่าหัวนั้นก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งในฐานะหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ค่าหัวครั้งแรกของบรูคเนี่ยก็คือ สามสิบสาม ล้าน และต่อมาภาคเดรสโรซาก็มีส่วนร่วมในการโค่นล้มกลุ่มดองกิโฮเต้แฟมิลี่ ค่าหัวของบรูคก็เลยเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสาม ล้านเบลี และนอกจากนี้ชื่อในใบประกาศเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นโซคิงอีกด้วย ส่วนณปัจจุบันนี้ค่าหัวของบรูคก็เป็น สามร้อยแปดสิบสาม ล้านเบลีนะครับ เป็นค่าหัวหลังจากภาควาโนะคุนิที่มีบทบาทสำคัญในการโค่นล้มกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร และต่อมานะครับคนสุดท้ายจินเบ ค่าหัวครั้งแรกของจินเบเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์ ซึ่งมีผู้นำคือฟิชเชอร์ไทเกอร์ ในตอนนั้นจินเบมีค่าหัวอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านเบลี และหลังจากนั้นจินเบก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์นะครับแทนฟิชเชอร์ไทเกอร์ที่เสียชีวิตแล้ว และก็มีค่าหัวเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านเบลี และต่อมาหลังสงครามมารินฟอร์ด จินเบก็ประกาศออกจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด ค่าหัวก็เลยเพิ่มเป็น สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านเบลี จนถึงปัจจุบันนะครับ ค่าหัวของจินเบก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเบลีนะครับ ซึ่งเป็นค่าหัวหลังจากภาควาโนะคุนิ โดยจินเบเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางไปแล้ว และมีบทบาทสำคัญในการเป็นส่วนหนึ่งของการโค่นโจรสลัดร้อยอสูรด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือค่าหัวของแต่ละคนในกลุ่มหมวกฟางนะครับ และถ้าเอาค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางทั้งหมดมารวมกันเนี่ย ก็จะได้เป็น แปดพันแปดร้อยสิบหก ล้านกับอีก หนึ่งพัน เบลีนะครับ